Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSP Review นะครับ ครั้งนี้ผมมากับเจ้านี่เลยครับ คุณตำรวจ คุณตำรวจจากดาวไซเบอร์ทรอนนะครับ Prowl นั่นเองตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นของ Siege นะครับ War for Cybertron นี่นะ อันดับแรกเราที่ก็มีก็นี่อันนี้ครับ เป็นใบแปลงร่างตัวนี้เป็น Prowl นะครับ เปิดมาก็จะเป็นการแปลงร่างระหว่าง คุณไปรถ เหมือนทุกที อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการเอาพวกอาวุธต่างๆ มาใส่ตามตัวได้นะครับ แบบนี้ และนี่ก็คือของทั้งหมดที่อยู่ด้านในกล่องนะครับ ก็มีปืนอันนึงสีขาวอย่างนี้เลย มีรายละเอียดมาให้ตามนี้ นี่นะครับ กล้องโฟกัสเห็นไหมเนาะน่าจะเห็น อย่างนี้ครับ แล้วก็นี่ไซเรนหวอของรถตำรวจ นี่นะครับ นี่ แบบนี้แล้วก็ตัวของ Prowl ตัวนี้เป็น Deluxe Class นะครับ ส่วนความสูงของเจ้า Prowl ตัวนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะครับ มาตรฐานของ Deluxe Class 13 เซนโดยประมาณ เอาละเรามาดู detail ของเจ้า Prowl ตัวนี้กันดีกว่า เริ่มแรกเลยครับ จากหัวนี่ เป็นขาวแดงๆนึกว่ากันดั้มไม่ใช่นะนี่เป็น Transformer Prowl นะครับ นี่ ขาวแดงตาสีฟ้าหน้าสีเงินนะครับ นี่แล้วก็มีตา Autobot ตรงหน้าอกนี้ ตัว body ก็เป็นสีขาวตัดดำนะครับดำก็เหมือนกับเป็นรถตำรวจญี่ปุ่นเนาะ นี่ ตามตัวตัวสีดำนะครับ แต่ก็มี detail ต่างๆมาให้อย่างละเอียดสวยงามนะครับ มีเดินตัดเหลืองมาให้นิดหน่อย นี่อย่างนี้ ตรงเอวตรงขานะครับนี่ตรงส่วนเป็นเท้านี่มีตา Autobot ตรงหัวเข่าด้วย นี่เป็นเท้านะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นลายๆเป็นช่องๆมาให้ด้วย นี่ ส่วนตรงแขนนะครับนี่จะมี detail มาให้ มีตัวเป็นบ้างมาให้ตรงนี้ด้วย มือนะครับสีขาว นี่ด้านข้างนะครับ นี่ล้อเป็นล้อใสๆนะ เดี๋ยวฟ้าหมุนได้ แขนมือตรงนี้มีช่องมาให้ ตรงนี้ก็เป็นล้อนะครับ ส่วนด้านหลังที่เป็นปีกนี่มีภาษาไซเบอร์โทเนียน อ่านว่าอะไรไม่รู้ นี่ เปิดกลางได้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มีรูตรงนี้มาให้ เอาละดูจุดขยับของเจ้า Prowl กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยหัวนะครับ หมุนได้หันได้ปกติ แขนนะครับนี่ยกแขนได้อย่างนี้ หมุนได้หมุนได้รอบเลยนี่ แล้วก็ต้นแขนก็หมุนได้หมุนได้นะครับ แล้วก็ ข้อศอกงอได้ หมัดมือหมุนได้นะครับปรับองศาได้ อย่างนี้ นี่นะครับ แต่เวลาจับต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันติดกับตรงโครงด้านใน ต้องปรับดีๆอย่างนี้ ส่วนเอวนะครับหมุนได้รอบอย่างนี้ หมุนได้ ส่วนตรงขานะครับนี่ยกได้อย่างนี้ หมุนด้านหน้าหมุนด้านหลัง อย่างนี้ได้ปรับองศาอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรง หัวเข่างอได้แบบนี้ งอได้สุดเลยแบบนี้ ครับ ตรงเท้า พับด้านหลังได้นิดหน่อยนะครับ ได้อย่างนี้ เงาได้ ปรับองศาด้านข้างแบบนี้ได้ แต่ได้ไม่สุดนะครับตรงส้นเท้าสามารถพับได้เปิดได้อย่างนี้ นี้ครับ โอเคจุดขยับของเจ้า Prowl ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ตัวอาวุธของเจ้า Prowl นะครับเนี่ยไอตัวปืนกับตัวไซเรนเนี่ยมันสามารถเอามาต่อกันได้นะครับเป็นแบบนี้ นี่ครับเป็นปืนแบบมีไซเรนแล้วก็ติดตรงนี้ได้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ได้ นี่ ปืนอย่างเท่แล้วก็ไอตัวไซเรนเนี่ยมันสามารถถอดเอามาติด ตรงหัวไหล่ได้อย่างนี้ นี่ครับเป็น ตัว เปิดหวอข้างในแล้วก็ปืนก็ใส่หัวไหล่ได้เหมือนกันแบบนี้ครับ หรือว่าจะเอามาทำเป็นติดด้านข้างแบบนี้ ด้านข้างแขนนี้ได้เหมือนกันครับ นี้นะครับ เอาละเรามาจับเจ้า Prowl แปลงร่างกันดีกว่านะครับอันดับแรกแกะของก่อน แกะออกมาก่อนปึ๊บ อย่างนี้เสร็จปึ๊บเราทำยังไงก่อนอันดับแรก นี่นะพับตรงส้นเท้าเข้ามาก่อนครับอย่างนี้ ทั้งสองข้างพับมา แล้วก็จับนอนอย่างนี้นี่ให้มัน ลาบไปอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็จับประกบกันเนี่ยเห็นไหมมันจะมี ตรงสลักอย่างนี้แล้วก็มีรู ฝั่งนี้ก็เป็นสลัก จับอย่างนี้ครับจับใส่เข้าไป ปึ๊บ นี้เสร็จใช่ไหม หมุน อย่างนี้ ส่วนตรงตัวด้านบนนะครับ นี่นะมันจะเป็น ตัวสไลด์เข้าไป ต้องดึงออกมาก่อนนะครับดึง พอมันลงล็อกแล้วมันสไลด์ค่อนข้างยากนะครับ ระวังนิดนึงนะตรงนี้แกนมันบาง ระวังมันจะหักได้นะครับ ต้องพยายามดึงออกมานิดนึง แกะค่อนข้างยากหน่อย นะ พยายามดึงอยู่ มันจะเป็นตัวสอดไงเห็นไหมมันจะสอดเข้าไปข้างในตรงนี้ เวลาแกะมันแกะค่อนข้างยาก มือผมใหญ่ไม่รู้เนาะตัวนี้ แกะอ่ะดึงอย่างนี้ นี่นะครับ ตรงหัวพ่อหันหลังก่อน ชึบ ไม่ออกสักที อ่ะออกแล้วอย่างนี้แล้วก็ดันมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับมันเป็น2จังหวะนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ลงไปนะครับ ปิดลงไปแล้วก็ตรงนี้เรา กางขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวมันต้องกางก่อน ต้องกางขึ้นไปอย่างนี้ก่อนปึ๊บ อย่างนี้นั่งกึ๊บนะครับแล้วก็พับตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหม เราก็จะ พับตรงตัวมันขึ้นมา ปิดอย่างนี้นี่มันจะมีรูเห็นไหมรูสองรูตรงนี้ รูสองรูตรงนี้ กับตรงนี้เห็นไหมพอเราใส่เข้าไป มันจะพอดีกัน มันจะพอดีกัน กดเข้าไปไม่ต้องกดเข้าไปครับเรียบร้อย ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ตรงขานะครับแล้วก็พับขึ้นมาอย่างนี้ แล้วงอตรงนี้ครับผม ปึ๊บใส่เข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ครับผม ปึ๊บ กดล็อกขึ้นไป ส่วนมือนะครับ ทำอย่างนี้ อย่างนี้นะแล้วก็พับเข้าไปข้างในอย่างนี้ อย่างนี้ปึ๊บ แขนก็ม้วนเข้าไปอย่างนี้ ข้างก็ทำเหมือนกันครับ ปึ๊บกางแบบนี้พับเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็ ปิดลงมาอย่างนี้ครับผม ประตูรถก็ง่ายๆครับนี่มันจะมีสลักตรงนี้เห็นไหม2จุด2รูนี้ตรงนี้ แล้วก็ปิดเข้าไปให้มันลงล็อกกึ๊บ ทั้งสองข้างนะครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เอาตัวไซเรนใส่หัวเข้าไป แล้วเปิดแล้วก็ติดด้านหน้าติดด้านหน้าไม่ได้ เราต้องติด ตัวนี้ นะ แล้วก็ติดตรงนี้ นี่อย่างนี้ รถตำรวจ นี่นะครับ รถตำรวจไซเบอร์ตรอนที่มีสไตล์กลิ่นอายของรถตำรวจญี่ปุ่นอยู่ นี่นะครับ เรามาดู detail ร่างรถกันดีกว่านะครับ เริ่มแรกเลยครับด้านหน้ารถนี่ที่ส่วนที่เคยเป็นหน้าอกนะก็จะมีตราออโตบอทสีแดงสกรีนสวยงามอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนที่เป็นไฟหน้านี่มันจะเป็นรอยบุ๋มๆแล้วก็มีสีเหลืองตรงนี้นะเห็นไหม เป็นสีเหลืองเป็นไฟเลี้ยวเนาะตัวนี้ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ หน้ารถจะยาวๆหน่อยส่วนที่เป็น ตัวเหมือนกับเป็นช่องหน้าต่างคนขับนะครับ เป็นใสๆนะครับแล้วก็มีเป็นทาสีเงินด้านในเห็นรายละเอียดชัดเจนครับ รายละเอียดสวยงามมากครับผม ส่วนตัวนี้ด้านหลังครับที่เป็นเท้ามันนะนี่ผมให้ดูตัวนี้ นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยเป็นการลงสีที่แบบ สวยงามมากครับ detail ต่างๆเห็นไหมด้านใน ทำให้มันใสๆแล้วก็เป็นสีเงินด้านในดูมันแบบเป็น แบบอนาคตหน่อยเป็นแบบไซเบอร์ตรอนหน่อยนะตัวนี้ ผมชอบมากเลย ส่วนด้านท้ายครับนี่ก็จะเป็นกระจังหน้าหรือรถ ตัวนี้ ล้อใสๆนะครับเป็นใสแบบออกอมฟ้าๆหน่อยหมุนได้ นี่นะกระจังหน้าล้อตัวนี้จะเป็นสี กระทะล้อเป็นสีเงินเงินตัวนี้ แล้วก็จะมีลายไซเบอร์โทเนียนเขียนไว้ด้านข้างประตู ตัวสีก็จะเป็นสีขาวดำสไตล์เหมือนกับรถตำรวจญี่ปุ่นนะครับ นี่แล้วตรงนี้ตรงไซเรนเนี่ยสามารถถอด แล้วก็เอาส่วนที่เป็น ปืนใส่เข้าไป แทนได้ แล้วก็เอาไซเรนมาใส่อีกทีนึงแบบนี้ ก็จะเป็นรถตำรวจติดปืน นะครับ นี่แต่ส่วน2รูตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอาอาวุธของตัวไหนมาใส่ได้นะครับตรงนี้ ส่วนที่เป็นรถก็จะประมาณนี้ครับผม มีให้ดูข้างใต้นิดหน่อย เอาละครับถึงเวลามาดูข้อดีข้อเสียของเจ้า Prowl Version Siege ตัวนี้กันแล้วนะครับ เริ่มแรกเลย จากข้อดีนะครับตัวนี้ทำออกมาได้แบบรายละเอียดค่อนข้างดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลายตามตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ชิ้นใสๆแบบเนี้ยตรงล้อตรง ขาอย่างเงี้ยผมชอบนะตัวเนี้ยดีไซน์มัน ค่อนข้างจะแบบ คลาสสิกแบบ G1 นะครับ ส่วนข้อเสียของมันคือตัวเนี้ย มันดีไซน์มาให้เหมือนกับในพวก ในการ์ตูนนะแต่ว่าการดีไซน์ของเล่นจริงๆมัน ทรวดทรงองค์เอวต่างๆเห็นไหมมันจะไม่ค่อยดูสมส่วนเท่าไหร่ขาจะเล็กไปหน่อยแล้วก็ การขยับเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมนะครับดูอย่างตรงปีกด้านหลังนะเนี่ยค่อนข้างจะหลวม เนี่ยการขยับอะไรเงี้ยมันเกะกะไปนิดนึง นะครับแล้วก็ เนี่ยโดยรวมต่างๆนะครับโอเคนะถ้าเกิดใครจะเก็บสะสมให้ครบ Autobot ครบทีมนะเป็นตัวที่น่าเก็บอีกตัวหนึ่ง นะครับรูตามตัวต่างๆเนี่ยให้มาให้ค่อนข้างเยอะ เล่นกับตัว Weapon List ต่างๆสนุกนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยตรงขาเนี่ยตรงเท้าเนี่ยแต่ว่ามันจะยืนไม่ค่อยอยู่นะรากฐานไม่แข็งแรงโดยเฉพาะตรงเนี้ยตรงข้อพับตรงเนี้ย ตัวเนี้ยค่อนข้างหลวมเวลายืนเวลาต้องจัดท่าดีๆนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยใครอยากจะได้ก็ไปหากันมาได้นะครับผมสุดท้ายแล้วใคร สนใจตัวนี้ก็ ลองสอบถามตามร้านที่รับ หิ้วรับอะไรกันได้นะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับการทำช่องของผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเรามาติดตามกันต่อไปนะครับคลิปนี้จบแล้วครับผมบ๊ายบาย